ดีจ้าทุกคนวันนี้พี่กุ้งจะพาทำน้ำพริกกะปิค่ะ แล้วก็ลวกผักสดนะคะ ทอดปลาทูกินกันค่ะทุกคน พี่กุ้งก็ใส่ นี่เลยค่ะ อ่าพริก ขี้หนูสวนกับกระเทียมนะคะ แล้วก็กะปิหวานค่ะทุกคนตำลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องมีพิธีรีตรองอะไรมากนะคะ ตำง่ายๆค่ะทุกคนวันนี้ ดูในตู้เย็นจะทำอะไรกินดีเนาะคิดไปคิดมาน้ำพริกกะปิถ้าจะ work แล้วค่ะทุกคนเนาะ เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยพี่กุ้งก็เอานี่เลย มะเขือพวงของเราค่ะพี่กุ้งจะไม่แค่บุบนะจะตำมันสักหน่อยนะคะให้มันเข้ากับ ตัวน้ำพริกอะค่ะ มันจะอร่อยมากๆเลย พี่กุ้งก็ขอตำนิดนึงนะคะให้มันแหลก เอาละค่ะประมาณนี้พี่กุ้งก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ ทำง่ายๆค่ะทุกคน ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะภาพมันอาจจะวูบวาบหน่อยนะคะไม่ได้ล็อกหน้าจอไว้ เอาละค่ะก็ตำมันลงไปนะคะ บีบีมันนิดนึงค่ะ พี่กุ้งก็บีบมะนาวไปสองลูกเลยค่ะทุกคน เผ็ดจัดจ้านแน่นอนค่ะ สูตรนี้พี่กุ้งขอเติมน้ำอุ่นไปนิดนึงนะคะน้ำต้มสุกค่ะ แล้วพี่กุ้งก็จะใส่ น้ำอ่าน้ำปลานะคะหนึ่งช้อนโต๊ะลงไปเลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนแค่นี้เองค่ะน้ำพริกกะปิเนาะ ไม่ยากเลยค่ะ แต่รสชาตินี่บอกเลยว่าอือหือนะคะ เผ็ดจัดจ้านเปรี้ยวนะคะอร่อยมากๆเลยค่ะ มาค่ะพี่กุ้งก็จะลวกกับผักนะคะน้ำเดือดแล้วก็ใส่เกลือไปหนึ่งช้อนชาพูนๆเลยนะคะเพื่อให้ผักของเราเนี่ยคงความสดเขียวนะคะพี่กุ้งก็ใส่บวบงูลงไปค่ะ พอมันลวกสุกกำลังดีแล้วนะคะพี่กุ้งก็จะเอาไปน็อกน้ำเย็นเลยนะคะ เพื่อให้มันคงความเขียวของมันแล้วก็มะเขือพวงนะคะ ก็เอามาลวกด้วยเช่นกันจ้ะ วันนี้บอกเลยว่าผักเยอะมากค่ะ แล้วก็จะมีมะระขี้นกกับมะเขือยาวนะคะ ก็ลวกไปค่ะ กะหล่ำปลีค่ะ เอาสักสอง สองชิ้นก็พอนะคะ เพราะมันจะเยอะไปละ มันจะหวานหวานค่ะ ถ้าผักมันสดนะคะ แล้วเราลวกแบบไม่ต้องแบบเปื่อยมากนะคะ อย่างเงี้ย ผักพวกนี้มันจะหวานค่ะทุกคน ก็แครอทนะคะ อ่า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ผักลวกของเราทั้งหมดนี้นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาทอดปลาทูนะ พี่กุ้งอ่ะ อ่า ได้ปลาทูมาสองตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมา กินกับน้ำพริกกะปิของเรานะคะทุกคน <laughs> กระทะของพี่กุ้งเนาะ ก็บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะคะทุกคน <laughs> เออ เอาค่ะ เสร็จเรียบร้อย มาค่ะ เราไปจัดโต๊ะกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้อาหาร พื้นบ้านเรียบง่ายของพี่กุ้งนะคะ น้ำพริกปลาทูกินกับผักหลากหลายนะคะ แล้วก็น้ำพริกกะปินะคะ เออ ดูสิ น้ำพริกกะปินะคะ มีผักลวกเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็ ปลาทูนะคะ ต้มจืดของเรานะคะ ต้ม อ่าปลาโอนะคะ ลองทำกันดูนะคะ